Early bird
Early bird Early bird แปลว่านกตื่นเช้า
ต้องมีกาแฟมา
นี้วัยรุ่นนะคะวัยรุ่นชิคๆคู
เขาเปิด6 โมงเช้าถึง5 โมงเย็นหรอ6 โมงเช้าถึงบ่าย 3
หอมมาก
หอมเนาะ เอาอเมริกาโน่ค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเพิ่มเข้าไป
ค่ะอันนี้เป็นคั่วอ่อนนะคะ
สามรายการมีอะไรบ้าง
310 บาท
มีเป็นลาเต้ทีรามิสุหวานน้อยหนึ่งนะคะคาราเมลแม็กหนึ่งค่ะแล้วก็อเมริกาโน่
อ๋อ
ทีรามิสุ
เหมือนกินในนี่เลยอะขนมอะอร่อยอะ
ทีรา คือทีรามิสุก็คือไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มใส่แค่นมอะนมกับเม็ดกาแฟ
นี่ใช่ไหมโน้ตเอาพวก jasmine พวกบลูเบอร์รี่ อร่อยมันออกจะเปรี้ยวๆหน่อยไงเพราะว่าสั่งเป็นแบบข้าวอ่อง
อันนี้คาราเมลมัคคิอาโต้ หอมมาก delicious
กินกาแฟยังไงให้เหมือนกินบลูเบอร์รี่ชีสเค้ก เออบลูเบอร์รี่แบบมาหนึ่ง เออมีชีสเค้กตามหลังแต่บลูเบอร์รี่มาก่อนเลยเหมือนกินน้ำบลูเบอร์รี่อ่ะ
มันขึ้นอยู่กับ process ค่ะที่ฟาร์มเขาทำมาค่ะ แล้วร้านเอามาคั่วใช่ไหมคะเหมือนเราต้องหาโปรไฟล์ตรงที่เหมือนดึงจากฟาร์มออกมาอีกที
ไก่สับ
อร่อย อืม อร่อยน้ำราดมันจะเป็นแบบออกเค็มๆหวานๆนิดนึง
อันนี้ต้มเลือดหมูอันนี้คือปรุงแล้วอะ
ส่วนตะเกียงค่ะ
ไส้เปื่อยอ่ะไม่เหนียวอร่อย
ข้าวมันไก่เมื่อกี้ราคาเท่าไหร่นะ
รวมๆแล้ว600กว่าบาท
โอ้
เออเมืองเก่าระยอง บ้านคล้ายๆที่พนานิคมไหม
ใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเก่าระยองกันแล้วนะคะ เรามาร้านกาแฟ
ร้านเปิด9 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น ชาต่างๆอันนี้ค่ะไคล่าหนึ่งค่ะ lime honey โซดา
Lime honey soda
ค่ะ
หนึ่งพุดดิ้งมัทฉะ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
บัวลอยค่ะแล้วก็
ลอดช่องไอศกรีม
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ค่ะ
ก็อันนี้ค่ะ
ขนมปังหมดค่ะตอนนี้ก็จะมีแค่ครัวซองอย่างเดียว
แหว ขนมปังหมดเหรอ
650 บาท อุ้ยขนมไทย
เขาบอกว่าอันนี้ชื่อทุ่งทะเลผมชื่อทุ่งทะเล อยากชิลจังก็มา
เอาสีอะไรดีสีชมพู
สีชมพู เขาก็มีของขายด้วย
อันนี้บัวลอยค่ะ ชาเขียว นุ่มละมุนลิ้นมาก ผสมผสานขนมไทยบัวลอย กับไอศครีม
อันนี้เป็นไอศครีมกับลอดช่อง
อันนั้นไม่มีไอติม
อร่อย
ครัวซองกับไอศครีม อร่อยครัวซองกรอบ อร่อยนะ
อร่อยสดชื่น
กระยา
อร่อย
ทองม้วนเป็นขนมไทยที่ป้าชอบมาก แล้วก็ถั่วแดงป้าก็ชอบ สองสิ่งที่ป้าชอบนำมารวมกันป้าก็เลยชอบยกกำลังสองค่ะ
โอ้
ละมุนมาก
ไปกินแล้วทุกคน
ผู้ใหญ่นั่งได้2คนครับผม100 บาท
ลำละ100
100 บาทคือ1ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าถ้าพายกลับเข้าฝั่งแล้ว late 20 นาทีมาจ่ายเพิ่มทีหลัง 50 บาทต่อลำ late 40 นาทีก็จ่าย 100 บาทต่อลำนะครับ
วันนี้เราใส่เสื้อชูชีพกันก่อนนะคะตอนนี้เราเตรียมละ
ใช่
มานี่สองคนนั่งหลังนั่งหลังลงทีละคน
จะนั่งมอเตอร์ไซค์
แป๊บนึงนะ
จับด้านนี้เลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เฮ้ยทำไมมันไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กิ๊ฟ
ซ้ายซ้ายมืออยู่ไหนซ้ายอย่างเดียวก่อน
ตอนนี้นะคะ เราพายเรือคายักอยู่ทุกคน รู้สึกว่ามันจะเร็วนะ รู้สึกว่ามันจะเร็วมากเลยนะ
ใครมีกระเป๋าฝากโทรศัพท์
ไม่ต้องไปฟิตเนสเลยเนี่ย ได้แขนแล้วเนี่ย
เออ
ไม่พาเล่นแขนด้วย
โหยังชิวอะตรงเนี้ย เราต้องไปกี่กิโลนะ
ถ้าแบบวนรอบจริงมัน2 โลกว่าเขาอะ
2 โลครึ่ง โหดูดอกบัวดิ ฮัลโหล เฮ้ยชน
เฮ้ยเราเบรกได้นี่ นี่เบรกเบรกเบรก
สวัสดีค่ะ เราพูดหน่อย นิดนึงว่าที่นี่
ที่นี่
ถ้าอยากจะพายเรือ
พายเรือคายักมาชมดอกบัวก็มาได้นะ
ใช่
ใช่
สวยไหม
สวย มันเป็นทาง สวยดี
แป๊บนึงนะ
กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่ง
ไปแล้วเหรอ ไปเลย
อีกกิจกรรมที่น่ามานะที่ระยอง
แล้วพอไปก็พูดเนาะ
ตอนจอดอยู่ตั้งนานก็ไม่
อุ้ย
อุ้ยพี่ผม
อุ้ยเข้าหน้า
เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อย โอเคไหม
มึงนำไป
โอเค บาย
นำไปเลย เดี๋ยวเราจะตามไปนะคะ อันนี้เราจะข้ามลอดสะพาน จริงๆ ถ้าใครไม่พายเรือนะ ก็เช่าจักรยานได้ ต้องย่อด้วยเหรอ เบอร์ ย่อด้วยนะ
ไม่ต้องยอมนะ
ในน้ำนี้มันจะมีปลาไหมเนี่ย
เฮ้ยเมาเรือว่ะจะอ้วกจริงปะเนี่ย
บ้าเปล่าพายก็พายเอง
เมาเรือ
เลี้ยวขวา อันนี้ต้นอะไร นี่มันคือป่าชายเลนใช่ปะหรือไม่ใช่ ไม่รู้
ป่าชายเลนนั่นแหละ
เออแต่ตรงนี้ลมเย็นดีอ่ะ จุดหมายของเราไม่ใช่ต้นไม้นะ
โอ้ยเข้ามาข้างในมันจะยิ่งสวยขึ้นนะ
เนาะลมอู้ตรงนู้นเป็นนก มีนก นกอะไรอ่ะ นกอะไรไม่รู้ ธรรมชาติมาก
ถ้าดูในช่องแบกิวเนี่ย สภาพป่าอย่างนี้ก็จะมีจระเข้
รอ
control เรือไม่ได้ ถ่ายพวก control เรือไม่ได้เลย เอาทางที่ต้องไปทางไหนเนี่ย
พี่ตูนถอยไงวะหนูถอยไม่ได้หรอก โอเคโอเคโอเค ขวาขวาขวาอีกเดียวขวาอีกเดียว
เรือลำหน้าเสียการควบคุม
เฮ้ย ตัวเองเราจะชนต้นไม้
ไม่ชนดู ระดับไหนแล้ว control ได้หมดแหละ วิธีการพายเรือคายักนะครับ เราต้องพาย
พายยังไง
เราต้องดูน้ำหนักว่าเราอยากให้ไปทางไหน ถ้าเราอยากให้มันไปทางตรงอยู่แล้วเนี่ย เราก็อย่าไปลงน้ำหนักมาก แต่ถ้าเราอยากให้มันเลี้ยวใช่ไหม
อือฮึ
โดยที่เคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยก็อย่างนี้ แต่ถ้ามันไม่ทันจริงๆใช่ไหมครับ เราก็ เอาไม้พายขัดเลย ขัดให้เรือมันหมุน ความเร็วมันก็อาจจะตกหน่อย
อือฮึ
แต่ถ้าเราจะเบรกจริงๆมันก็ทำอย่างนี้ แต่ถ้าจะถอยหลังอ่ะ ก็พายที่ทางเดียวกับที่จะให้ไป
หนูก็นึกว่าพี่กิฟพายเป็น
ไม่เป็นเหมือนกัน
ไม่เป็น
ไม่เป็นเหมือนกัน
เออทางใหญ่ๆเงี้ยค่อยพายสบายนะ
ไปแล้วก็ไปดูสุดเลย แข่งเรือ
อ้าวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เย็นสบาย มันคือการชมนกชมไม้ อ๋อ
เอาอะไรจ๊ะ
เอา
เส้นอะไรเอาเส้นอะไร เอาเส้นอะไรหนู เอาเส้นอะไรนะเดี๋ยวล้างเส้นแป๊บนึง
อุ๊ย โอเคไหม สนุกไหม
ไป
ถ้าไม่มาฝั่งนี้อ่ะถ้าเลี้ยวขวาคือวนอีกรอบหนึ่งนะ
พายเร็วไหม
เร็ว
พายตรงไหม
ตรง ดีหมดอ่ะ
เฮ้ยจะพายมาทำไมนะ ไปตรงๆดิ เข้ามาทำไม
อยากอยู่ใกล้ๆไง
ไปดันออกไป
พี่เมียดันหนูไปหน่อย ไม่ใช่อย่างนี้เขาพายแบบ ไปพี่กิ๊บ ไม่ไง
เข้ามาทำไม
ดูดิ
ไม่เหรอ feeling เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนสมัยก่อนเลยอ่ะ สมัยอยุธยา ไปนู่นเลยเหรอ
ทางเดียวทางนั้นทางเดียวโอเคครับ
14 10 15โอเคยังอยู่ในเวลาอยู่
ใช่
ค่ะขอบคุณค่ะ
มันสวยไหมสวย
สะพานมันแค่ตื้นๆมันมีลึกเข้าไปอีกต้องไปเดี๋ยวเรือเท่านั้น
มันสวย
ว้าย
เธอทำไมเธอทำแบบนี้ เธอมาจามไออะไรตรงนี้เธอ
ยำไข่แมงดาอร่อยกว่าตลาดนะ
รสจัดจ้าน เจ้ามือเรานะคะ
ใครมาระยองสามารถติดต่อได้เลยนะ
ไม่รับสายโทรศัพท์ด้วย อันนี้คือผักกระชับนะ ผักกระชับเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหาทานกันได้ง่าย ๆนะคะ มันเป็นผักพื้นบ้าน ผักพื้นบ้าน
ข้าวยำอร่อย
บ่อยเนาะ
อุ้ยอันนี้น่ากินมาก
ข้าวไหมไม่เคยไม่เอา
อร่อย ร้อน
ต้องแบบใช้ระยะเวลา คนทำสวน
นี่ปลาอะไรนะ
ปลาเก๋าปลาเก๋าสามรส
โตนะ
หวาน
หอยนางรมอีกแล้ว
น้องหนึ่ง
3,260 บาทขอบคุณเจ้าภาพค่ะ
เจ้าภาพจงเจริญ
ไม่ซีเรียสนะขอพักสัก3 เดือนจะไปเดินป่าที่เนปาลสัก3 เดือนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
กำลังกลับกรุงเทพแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะ บาย